สวัสดีค่ะบริษทัทแชนคอนจำกัดและบริษทัทเกรตติ้งไทยจำกัดตักแกงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภาพของตะแกงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม,ตมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์02451780หรือทางอีเมล address m k t a s i g n a n c o n c o t h ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ www.cancon.co.th h w w w g r a t i n g h h g i c o m ขอบคุณค่ะ